หินโคนยูไนเต็ดพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอะไรครับเกมเริ่มครับก็มาดูกันว่า ระหว่างสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC ครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ก็เอ้าโขกไม่ดีแล้ว แม่ออกมาชกพลาดเหมือนกันนะทางด้านของนาตาชาครับแต่ว่าดี
ดูกันอีกครั้งครับโอ้โห ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ออกไปแล้วบอลมัน
เก็บบอลได้ทางฝั่งซ้ายเอาครับหลุดขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับจี้เข้ามาจังหวะนี้ดีดเข้ามาแล้วผ่านหน้าปากประตูไปไม่มีตัวชาร์จครับโอ้โหกัปตันทีม เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วเลยไปถึงตัวโม โอ้ได้ชาร์จครับแม่แต่ว่าบอลมันเบาแล้วไปเข้ามือ
ดูกันอีกทีครับฟรีคิกมา แล้วกระโดดแปรครับ สลัดหนีตัวประกบได้นะครับ นี่ครับโอ้โหแนวรับของ เสมบัณฑิตเองก็
จะหลอกยิงเลยหรือเปล่าครับลูกนี้ ปิยธิดาเปิดเข้ามาลูกนี้ก็ไปเข้าโอ้โหนั่นแหละครับโอ้เอาจนได้ครับลองมาตั้งนานครับได้จนได้ครับปิยธิดา
ทางด้านของพฤกษา ดูกันอีกทีนะครับ บอลลอยโด่งมาแล้วก็ จะรับเข้ามือนะครับทางด้านของพฤกษาแต่ โอ้โหบอลมันอยู่ระหว่างใต้คานพอดีนะครับ เหลี่ยมนี้ถ้าตัดสินใจไม่ดี ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เจ้าตัวตัดสินใจเหมือนจะรับแล้วครับไม่ปัดนะครับก็เลยทำให้บอลมัน นี่ครับ เสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ
โอ้แล้วลูกนี้แทงสวยมากครับได้หลุดแล้วทิ่มไปเป็นไงครับโอ้โห ถากเสาออกไปครับโอ้พลาดได้ประตูขึ้นนำ
ได้ลูกทิ้งห่างเป็น2-0ดูแทงทะลุช่องมาสวยงามนะครับตัดลายแนวรับของทางสุรินทร์หินโคนโอ้โหแล้วหลุดไปดวลเดี่ยวๆกับพฤกษาครับ โอ้แต่พฤกษาเองก็ออกมาเร็วครับทำให้ทาง นานุชเองก็ต้องรีบยิงนะครับยิงให้มันหนีตัวผู้รักษาประตูแต่ก็หนีหน้าปากประตูออกไปด้วยเช่นกันครับ
ต้องชมการจรทัศน์เนี่ยแทงลูกนี้นี่
โอ้โห
แล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาครับกมลชนกยังไงครับนี่โอ้โห โอ้แปรหลุดไปเองครับลูกนี้จะตีเสมออย่างน่าเสียดายครับเนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหหลุดไปดวลแล้วครับแต่นาราชาก็ถือว่าออกมาได้ไวเช่นกันนะครับ
บัณฑิตครับจันทราพรแล้วครับมาทางซ้ายนะครับหลุดมา ของ ทางด้านโอ้โหเรียบร้อยเลยครับการจรทัศน์ครับนิ่มๆเลยครับ ลูกนี้
ตอนนี้สถานการณ์ของ เกษมบัณฑิตก็ น่าจะ โอ้โหเบาใจได้ มากยิ่งขึ้นแล้วครับเพราะว่าก่อนที่จะมาได้ประตูนี้เนี่ยทางสุรินทร์หินโคนบุกกดดันจนเกือบจะได้ ลูกตีเสมออยู่นะครับแต่พอมาสวนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ครับกระชากหลบทางปิยวันนะครับ
เริ่มปั่นป่วนแล้วครับสุรินทร์โคน ตรงกลางลูกนี้ลองซ้ายแล้วโอ้โหชนเสาแล้วซ้ำอีกทีไม่เข้าครับโอ้โห เกษมบัณฑิตพลาดได้ประตูที่3ของเกมนี้ครับ
โอ้โหจังหวะยิงดาบแรกนี่ก็น่าเข้าอยู่แล้วครับ นี่ครับจับได้ครับทางชนานุชยิงบอลชนเสา แล้วบอลเด้งกลับมารีบยิงด้วยซ้ายทำให้มันไม่ได้บังคับทิศทางแล้วครับ โอ้คนที่ง้างยิงคืออาทิตยาแหละครับ โอ้โหแล้วเนี่ยจังหวะซ้ำของชนานุช
ปิยธิดาล่าธรรมครับยืนประจำการอยู่แล้ววิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาลูกนี้เอาแล้วไม่โห มีตัวโฉบแบบนี้นี่ต้องดูว่าเป็นเครดิตใครครับแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นการข้ามหลอกและเป็นลูกยิงของปิยธิดาล่าธรรมนะครับ
โอ้โหคนที่กระโดดหลบก็คือทาง
ลูกนิ่งลูกฟรีคิกนี่คือทีเด็ดของเกษมบัณฑิต
โอ้โห
FC จริงๆครับเนี่ยดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ
บอลนะพุ่งเข้ากลางประตูก็จริงนะครับแต่ว่ากระโดดไม่น่าจะโดนนะครับ บอลมันตกพื้นด้วยนะครับก็ทำให้ ทางพฤกษาเองเสียจังหวะนะครับ เนี่ยครับบอลนะครับบอล น่าจะกระโดดข้ามหลอกครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในลายล้ำหน้าด้วยนะครับ ไม่ได้ ล้ำหน้าแล้วไปรบกวน สมาธิของผู้รักษาประตูน่าจะไม่โดนครับ คิดว่าน่าจะเป็นการ ก็ช่วงที่ชุดใหญ่เดินทางไปนิวซีแลนด์นี่ก็เก็บตัวฝึกซ้อมแล้วครับโอ้โหมาดูจังหวะนี้ของทางเกษมบัณฑิตได้ยิงแล้วก็โอ้โหเซฟแรกครับของ ทาง อธิมาครับ
ลงมาถึงนี่ก็ได้ออกแรงเลยครับคือเพิ่งวิ่งมาประจำการอยู่ที่หน้าประตูเท่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ยโดนซัดด้วยขวาไปลูกนี้โอ้โห แม่ ลากเข้ามาของอาทิตยานี่ก็ได้โอกาสส่อง ลูกนี้ออกมาทางขวาเอาแล้วครับได้ตัดเข้าในโอ้ที่ลงมาใหม่ครับแล้วหลุดมาเลยลูกนี้โอ้โหดีว่ามีตัวบล็อกและได้ยิงสวนอีกทีนึงก็ติดบล็อกเอาแล้วครับได้ลองซัดอีกทีนึงแล้วยังไงลูกนี้โอ้โห เกือบเหมือนกันครับดี บอลมันหลุดกรอบออกไปนิดเดียวเองครับ
โอ้โหช่วยกันมารุมมาตุ้ม เซฟแรกทางด้านของ อธิยาครับ เซฟมาแล้วเซฟ2นี่เป็นแนวรับแล้วครับโอ้โหล้มตัวบล็อกไม่ได้แต่จังหวะ3ยิงออกไปเองครับไปแต่สุปการกระแสโสมยิงลูกนี้บอลโอ้โหคล้ายๆอย่างไดชูตเลยนะครับแต่ว่ามันฮุบไม่ทันครับ โอ้โหบอลมันลอยมาแล้วลงมาเนี่ย ไปแม่นคานซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห
ครับ เกษมบัณฑิต FC ครับบุกมาเอาชนะสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดไป3-0ครับ